สนาปล่อยปลาพี่น้อง ตึงนกตึงปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเหลืองสีเหลืองเลยอุ้ยสีเหลือง
อ๋อคือกันขนาดท่านผู้ชม เจอสาวฝาแฝดได้นี่ ยืนท่ารถไฟตอนนี้ อ่า ข้างหน้าก็ยืนเบิ่งดนเติบ เกิบคือกัน สูงคือกัน เสื้อคือกัน หน้าคือกัน <laughs> มาแล้ว
บี ที เอส เนาะพี่น้องเนาะ บอซีไอ
โอ้ จะบ่ได้เสียค่าเข้าชมเนาะ จะย่างเข้ามาเลยแบบนี้ โอ้ ก็จะเป็นแบบนี้ ปูทางลาดยางให้ เอ้าเหยียบหญ้าได้บ่สบายดี สบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อพบกับช่องน้องนาพาทัวร์ตอนนี้น้องนาเห็นพ่อค้าขายกระแลมท่านผู้ชม
รอ
รอแห้งเด้อเดี๋ยวจะอุดหนุนกระแลมเพิ่น แท่งละห้าบาทเพิ่นว่าท่านผู้ชม
มือนี้ถ่ายคลิปพิเศษรถหาย
แท่ง แท่งก็หมายความว่าอันหนึงเนาะ อันหนึงแบบนี้ท่านผู้ชม
แต่ว่าค่ะ
ก็จะ บ่เคยกินจักเทื่อท่านผู้ชมกระแลมแบบนี้ เอาเอาสองแท่ง
แพงเดียวกับพ่อเด้อขอยบ่กินน้ำเด้อ
โอ้ยแต่บ่กินหรอ
บ่
อ้าวบ่กินบ่เป็นหยังผู้สาวมาซื้อตอนนี้
นาน <laughs>
ห้าบาท
ซื้อได้เลยค่ะ
ไอติมโบราณท่านผู้ชม โอ้จะมีโค้กมีองุ่นอย่างเงี้ย
มีโค้กมีน้ำเขียวน้ำแดงบ่
ได้
แม่นแล้วมีน้ำส้มอะไรแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อ น้องนาจะก็เอาอันเดียวจะก็กัดเลยบ่ต้องเอาสองบ่ต้องเผื่อข่อยเลย อ๋อ อ๋อ จะชุบน้ำก่อน
นี่จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมจะมีหลายรสชาติเลยมี อ่าน้ำเขียวน้ำส้มน้ำองุ่นบลูเบอร์รี่ โคลาน้ำแดงสไปซ์ แล้วเพิ่นก็จะมาถอกใส่เพื่อเป็นกระแลมเป็นแท่งจังซี่ท่านผู้ชม ว้าวคักเด้อเอาข่อยเอาอ่าน้ำแดง กระแลมแดงท่านผู้ชม โอ้จะเอาลงจุ่มน้ำแล้วก็จะออกเป็นแท่งจังซี่ขอบคุณค่ะ แหม
อืม
แล้วแต่นมๆอืมแบบละลายในปากเลย
ขายดีเด้ <chuckles>
นุ่มแห้งดีเยอะ อืม
แซ่บแล้วเด้อ โอเค เอา <chuckles> ไประวังไม้เขานั่นเด้อ
อืม อืม เย็นสดชื่นท่านผู้ชมปะไปรอในสวนเพิ่นว่าจะเป็นแบบไรสวนจตุจักร
ไป
นี่ทางเขาสวนเพิ่นกะ เขาเจ้าบอกว่าทางนี้ท่านผู้ชมข้ามทางไปเบื้องซ้ายมือ นี่แหละภายในสวนเพิ่นกะข้างในเนาะ แต่ตอนนี้เขาย่างข้างนอกตลาดอยู่ตอนนี้ เอ้าน้องน้ำสนใจหยังบ่ที่สิเขาไปซื้อไปกินอยู่ในเพราะว่าอยู่ในสวนเพิ่นจะบ่มีเครื่องดื่มบ่มีอาหารขายน้องน้ำบ่
กินน้ำโค้ก
เขาจะซื้อแบบเตรียมเข้าไปนั่งดินอยู่ข้างในเนาะ ชื่นใจ บ้านเพิ่นช่วงนี้ก็ร้อนคือบ้านน้องนายท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดหน้าสวนจตุจักรแล้วจ้า เดี๋ยวเราสิพาน้องนาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางในด้วยเนาะว่าสิ น่านั่งขนาดไหนนะคะ เพราะว่าสวนนี้เป็นสวนที่ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนใครๆก็รู้จักนะคะ
โอ้ ว้าว
ไป
ไปเลยเขาทางนี้เพิ่นว่า จะเป็นแบบใดท่านผู้ชม สวนจตุจักรตะจุจึกนี่ จะเป็นจังเดย โอ้จะบ่ได้เสียค่าข้าวส้มเนาะ จะย่างเข้ามาเลยแบบนี้ โอ้ ก็จะเป็นแบบนี้ ปูทางลาดยางให้เอ้าเหยียบหญ้าได้บ่ ก็อยู่ข้างทางใหญ่จั่งซี้เนาะ ทางสะพาน โอ้แสดงว่าเขาก็เข้ามานั่งพักผ่อนหลายเดะนี่
คนเดินเยอะแยะเลย
แม่นเดี๋ยวเฮาเลือกหม้องนั่งน่าจะมีอาหารขายอยู่ในนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเฮาห้องซื้ออยู่ข้างหัวได้บ่
ไม่มีแล้ว ต้องซื้อค่ะหัวเข้ามากินนะ
โอ้เดี๋ยวเฮาเบิ่งตามหัวเนาะว่าเขาขายหยังแหน่ เดี๋ยวเขาจะจะนั่งดินแบบนี้สิแหละท่านผู้ชม
เป็นว่าทางสายก็จะนางอาบแดด
โอ้ต่างชาติมาอาบแดดแด่ เพราะว่าไผย่างตลาดเมื่อยก็เขามานั่งดินอยู่ในนี่เนาะเพราะว่าอยู่ในตลาดจะบ่มีหม้องนั่งท่านผู้ชม ดิเพราะว่าติดข้างกับตลาดที่น้องนาไปเลาะคลิปที่แล้วเนาะ ตลาดเพิ่นคึกคืนแฮงเด้เขาเจ้าก็จะซื้อ ของกินมานั่งกินแบบนี้ อ้าต้นอิหยังนี่งามอีหลี แบบต้นพร้าวเนาะ
ต้น
แบบต้นพร้าวน้องน้ำเขาเอิ้นต้นหยังแบบนี้
ต้นไหน
ต้นนี่ ตรงหน้าเรา
ต้นต้นตาวเปล่า
ฮะ
ต้นตาวเปล่า
ต้นตาล
ตาวตาว
ต้นเต้า
อืม
อ๋อต้นเต้า เขาก็จะนั่งแบบนั่งดินอยู่ห่มไม้จั่งซี้ท่านผู้ชม โอ้จะมีแบบน้ำแน่น้ำพุบ่หรือว่าแม่น้ำหยังเนาะ อะไร
ฉันชอบเผ็ดฝรั่ง
โอ้เพิ่นสอบฝรั่งท่านผู้ชม อันนี้เขาเอิ้นแม่น้ำหยังน้องน้ำ
สวนจตุจักร
น้ำหยังน้ำแบบเขาจะเปล่งใส่น้องบ่
เป็นน้องเป็นข้องธรรมดา
โอ้บ่แม่นแม่น้ำคลองเลยนี่ เป็นอันนั้น เป็นน้องเป็นคลอง โอ้ นั่งแคมน้ำแบบสิเนาะ สวนจตุจักร
ก็ที่นั่งแล้ว
อ๋อเขานั่งนี่บ่
อืมอืม
โอ้มีปลาด้วย
มี
ว้าว ปลาอะไรเนี่ยตัวใหญ่มาก ตัวเล็กก็มี
อุ้ยมีแห้งด้วยว่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
คือฉันนั่งยืนนะแต่บ่ายสองโมงนะ
ตัวอะไรเนี่ย โอ้แบบบอนเลี้ยงปลาเพิ่นนี่เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาดิน
ผมก็บอกคอยหิวความเพศเขากินเลยนะ
แม่นเรายังบ่หิวเราก็บ่กินเทื่อเดี๋ยวเราไปย่างเลาะอีก
อุ้ยปลายังตัวใหญ่แฮะ เห็นไหมคะ
งามเนาะ
คุณ
สะออนเมืองไทยท่านผู้ชมตึกหลายหลายโอ้นี่ตึกสร้างใหม่อีกเดะนี่ อ๋อตึกสูงๆจั่งซี้ โอ้ จะมีอาหารเกลือปลาแด่ท่านผู้ชมเพิ่นซื้ออยู่ไสเด้ สวัสดีค่ะพี่ซื้ออาหารที่ไหนคะ
ตรงเนี้ยครับ
อ๋อเดินไปตรงเนี้ย ข้างข้างในสวนนี่ใช่ไหมคะหรือว่าข้างนอก
มันจะเป็นเหมือนห้องน้ำแล้วก็มีคนขายอยู่หน้าห้องน้ำ
โอ้ขายอยู่หน้าห้องน้ำ เดี๋ยวน้องนาไปซื้อมะเกลือโอ้ สวยงาม
พี่ลองให้ไหม ลองให้ไหมครับ
โอ้ขอบคุณค่ะเพิ่นใจดีท่านผู้ชมเพิ่นว่าพี่ดองให้ไหมเดี๋ยวน้องนาไปซื้อ
อ่ายูพี่ก็
อ่า มามามากินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
อ่าขอบคุณค่ะ อ๋อ ป่ายังดี
โอ้ยยางไปยางมาก
ตอนนี้ยังหาห้องน้ำเพื่อสิมาซื้ออาหารป่าท่านผู้ชม ห้องน้ำ นี่ท่านผู้ชมเจอแล้ว ห้องน้ำเหมาะซื้ออาหารป่า
สามสิบ
ถุงเท่าไหร่คะพี่
สิบบาทจ้า
เอาสองถุงค่ะ
<laughs>
อ่ะพี่จับเลย
สองถุงใช่ไหมคะ
สองถุงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ได้มาแล้วท่านผู้ชม ไปเกลือปลากันน้องนาเห็นมีแต่โตมีแต่หนาหักตุยๆเลยเมื่อกี้นี่ เจ้าโปหูว่าเป็นโตปลาโตอ่าปลาซื้อหยังท่านผู้ชมจะเป็นแบบ ปลาบ่มีเกล็ดเนาะ จะเป็นหนาติตุยติตุยโตติตุย เกลือปลากัน โอ้นก นกกินหยังเนี่ยเนาะนกเนาะ อยากให้อาหารนกแด่ท่านผู้ชมนี่ก็จะมีหลายคน เอาอาหารมาให้แบบนี้ ไปใส่ละ น้องน้ำไปใส่ละอ้าวมาอ่ะ
มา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 
เพิ่นละถุง
โตเบลเลอร์เลย
เกลือปลากันเถอะ
โตเบลเลอร์เลยอ่ะเธอ
อ่ะ ตัวใหญ่เนาะเขาเอิ่นปลาหยังเด้
ยังมาไม่ได้ไม่ เมื่อกี้
มาท่านผู้ชม
ก่อนป้าเด้อเนอะปากใหญ่ๆนะป้านะเป็นตะยะ
นี่จะถ่ายนะ โอเค เนี่ย มามากินข้าว
ปอนลงปากกันเลยนะ
ก็ต้องฝากก็ได้
แม่นเอาลงปากไปอยู่ฮะ
ว้าว
<laughs> เก่งอะไรเลยโอ้ปาก
โอ้ผู้นี้รวยผู้นี้
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ลงปากโอ้ โอ้ยเห็นสัตว์แห่งนี้นะ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเปิดท้ายน้ำ
โอ้หนูขัว กินหวะมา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 ปุ๊บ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 
อ่า
โอ้หนูก็กินคือกันหนูก็กินอาหารป่าคือกันเด้อ
นั่งหน้าก่อน ว้า นะเอาปอนลงปลาอีกนะ
ป้อนป่า
ว้า
ว้าว
สนาปล่อยปลาพี่น้อง ตึงนกตึงปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเหลืองสีเหลืองเลยอุ้ยสีเหลือง
โอ้มามามา
ตัวใหญ่ ปลา
ปากใหญ่ขนาดก๊อบก๊อบจนหมดเลยท่านผู้ชม
ขนาดแล้ว <laughs> ว้า
กัดมือได้บ่
กูจักแล้วอันนี้
ลองบ่ลองเอามือจะมาใส่ดิ
บอ <laughs> โอ
รู้จับมาดูดิลื่นไหม
้
ขอจับหน่อยเจ้านุกน้อย
อืมพุ่นจับปลาพุ่นจับปลาพุ่นนะ โอ้ <laughs> เอาขึ้นมาตัวหนึ่งค่ะนะอุ้มขึ้นมาตัวหนึ่งเนาะ อุ้ย นี่นะ กะเว้ย
นุ่มขนาดนุ่มเป็นนุ่มเลย
มามามาฉันจะเกลือที่ฉันบ้าง ที่ฉันบ้าง
จับแน่จับแน่เจ้านุกน้อย บ่ให้จับน้ำเกลือเลย เกลือปลาท่านผู้ชมให้อาหารปลาเอา
ตัวใหญ่นี่ นี่
โอ้ยระวังมันสิงำมือเด
บ่ต้องกลัว
้ ลืมบ่
ปลาอะไรเนี่ย มันตัวใหญ่
จับมือจับหัวมันนุ่มๆนะฮะ
ตัวใหญ่แน่ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง อุ้ยอุ้ย
ว้ามีตัวสีเหลืองสีดำเนาะ
อุ้ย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  คน
อ่ะท่านผู้ชมนั่งไปนั่งมาเมื่อกี้นี่รับ รับประมาณสามนาทีเนาะโอ้หอนแห้งอีดี นอนตากแดด เอ้าบัดนี้ก็สิไปหากินตำบักหุ่งท่านผู้ชมรู้สึกว่า อยากกินตำบักหุ่งโอ้ใส่แว่นเท่แท้ อันนี้ก็แม่นมาเลาะ
มาผู้บ่าวอยู่ข้างหลัง
สวน จตุจักรท่านผู้ชม
มาหาผู้บ่าวนัดผู้บ่าวเนี่ยนี่พี่น้องเห็นบ่ข้างหลังน่ะ
บ่าวไป เอาไปหากินตำบักหุ่งท่านผู้ชมไผมัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาหน่อยเด้อแนะนำแหล่งท่องเที่ยวน้องนาแน่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิไปเที่ยวไสต่อแหละเนาะไปหากินตำบักหุ่งเด้อฝากติดตามเป็น อี พี ต่อไป ขอบใจหลายๆ บ๊ายบายสบายดี